รเรื่อง ยักษ์นรา จบตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งจบตอนที่หกสิบสามนะคะ ไปชมกันเลย เมืองมหาลัย วังมหาลัย ท่านพี่ หม่อมฉันว่า เราควรมีลูกไหมล่ะ ก็ควรอยากจะมีนะ แต่ก็มีการทำจริงนะ อย่างนั้นจะได้มีลูกสักที หม่อมฉันว่าหม่อมฉันไปกินข้าวก่อน อยู่นี่แป๊บนึงนะ ฉันไม่เคยมาทำตอนทีฉันก็ต้องไปหาลูกฉันพรุ่งนี้ ไปดูแลกัน กินข้าวดีกว่า นี่เธอ เธอทำกับข้าวให้ ให้ฉันหรือยังทำให้แล้วเจ้าค่ะ กินข้าวดีกว่า เมนูนี้น่ากินจัง ขอบคุณที่ทำให้ฉันนะ ไม่เป็นไร แต่ เมื่อไหร่กันนะ ฉันว่าต้องกินคืนแล้ว ใกล้จะเย็นแล้ว ข้าวหน่อยสิอิ่มแล้วใช่ไหมยักษ์ ใช่เราอิ่มแล้ว ในเวลาตอนค่ำ นี่ค่ำแล้วไปดูหน่อยว่าอาบน้ำหรือยัง ฉันยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ น่ายังไม่อาบอ่ะเดี๋ยวฉันไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วออกไปหาของกินข้างนอก แต่ว่าถ้าจะไปอ่ะระวัง ให้พี่ไปได้ไหมไม่เป็นไร เจ้าค่ะ งั้นพี่จะไปนอนแล้วนะ ไม่เป็นไร นอนที่บ้าน นอน ก่อน กินตา แล้วก็นอน เดี๋ยวหลับแล้ว ฉันจะออกมาข้างนอก ไปหาของกินข้างนอกเลย เดี๋ยวล่ามาข้างนอกเดี๋ยวคุยกันหาฉัน ไม่เป็นไร น้องแมวทำเป็นหานะลูกเหรอ หาสิท่า แต่ไม่ได้ต้องเป็นของของของที่หนูนะ เอาล่ะฉันต้องแปลงร่างเป็นยักษ์ เอาล่ะค่ะเอาเลย นี่ไงเรียบร้อยแล้ว ฉันอยู่ของจริงแล้ว ฉันติดเหรอ ไม่เป็นไรฉันมี jetpack แจ็คแพ็คของ บอกแล้วว่าฉันเป็นคนที่สะสม jetpack ไว้ ไปหาของกินดีกว่า แล้วติด ลืมไปว่าเป็นตัวใหญ่ น่าจะไปกลายร่างตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรแกของตรงนี้ได้ วันนี้มีสัตว์อะไรให้ฉันกินคนบ้างไหมนะ ฉันสงบแล้วไม่รู้อะไร ตึงตึง ตึง ตึง เห็นใครอยู่ในวังนี้ ฉันต้องไปตามหาของฉัน ฮัลโหลล่ะเป็นไร ฉันอยู่ จะให้เวลาเธอหกสิบแปดวัน เธอต้องออกจากที่นี่ก่อนที่จะมาฆ่าเธอในวันข้างหน้า โอเค ยักษ์ตัวนี้ใหญ่น่ากลัวจังเลย ไปหาของกินก่อนก็ได้ ที่ตัวใหญ่สามารถจะกินอะไรได้ โอ้โหน่าสนุก ฉันจะไปหาลูก เรียกว่ามีเด็กไปเลี้ยงเด็กบ้าง อืมจะได้มีเด็กมากับเรา หรือจะให้จับคน เราต้องไปแปลงร่างตัวก่อน เราจะจับคนได้ ไปทำอาหารเป็นเหยื่อของฉัน คนแรกแล้วก็ต้องจับหมีก่อน เฮ้ยอะไรฉันไม่จับอีก หา ทำไมมันหนี ไม่จับเก กินไม่ได้ฮะ ฉันได้คนไปแล้วฉันจับเธอไปเป็นผู้รับใช้ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ได้ให้แกตายสักหน่อย ฉัน นี่เจ้ายักษ์ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าฉันจะไม่ให้แกตายฉันให้แกรับผู้ผู้รับใช้ ฉันเห็นแล้วแกจะต้องตาย ก็ได้ก็ได้ฉันเป็นผู้รับใช้ของแกก็ได้ กลับไปเมืองดีกว่า นี่ท่านผู้การ ปล่อยฉันไปไหน ไปเมืองของฉันเอง ฉันก็ไม่บอกว่าเมืองอะไรถ้ามีเครื่องใช้หาเงินของแกแต่ว่าฉันก็ลืมชื่อเมืองซะแล้ว เป็นที่ฉันเห็นที่นี่มาก อืม ถ้าแกเป็นคนก็ดีสิถึงเมืองแหละ ฮะนี่เมืองยักษ์ไม่ใช่หรอ หรอก ไม่ใช่เรา อีกแล้วแหละเมืองของฉัน เมืองนี้เหรอ ใช่ เอาล่ะ ไป เหรอ ไม่ นี่เมืองยักษ์เหรอ พวกเธอเข้าไปไหม ไม่ทำอะไร เดินพวกเธอเอง อยู่นี่แหละฉันจะไป ฉันต้องไปรอไหมวะ เออที่นี่ดีกว่า วันนี้ก็จบละครสั้นแค่นี้นะคะบ๊ายบาย